เป็นยังไงบ้างท่านประสิทธิ์ <laughs> ตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์
ก็ ปกติดี
<laughs> ยังรู้ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบา ยังรู้แบบปกติอยู่หรือเปล่า
ก็มีการ พัฒนาไปนิดๆหน่อยๆมีการตื่นตัว
อะไรนิดหน่อย ตื่นตัว
ของเขาเองครับ
ตื่นตัวยังไง
คือการนอนก็ เหมือนจะไม่ได้นอนเหมือนได้นอน
ยังไง
พอตื่นขึ้นมาช่วงตีหนึ่ง มันตื่นอยู่ตลอดตื่นอยู่เรื่อยๆเราก็คิดว่าโอ้มัน ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ จะนอนมันก็ไม่ค่อยหลับแต่พอเรา ไม่รู้ไม่คิดอะไรมันก็หลับ
มัน
แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกมันจะสลับกันเล็กๆน้อยๆเหมือนไม่นอนอ่ะ แต่ก็รับรู้
แล้วมัน
อารมณ์ต่างๆได้
คิดจะดูรูปนอนอะไรไหม
คือ
ไม่
ไม่คิดเลย
มีแล้วนะ
<laughs> ไม่มีนะ แล้วมันเป็นแปลกๆ
อ้าวมันแปลกกับตรงที่เราเคยทำไง
เป็นแปลก
จริงๆต้องเป็นปกติ นะ ปกติที่เราไม่ปฏิบัตินะ
ๆครับ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำสำรวม
คือตัวที่เราอยู่ปกติมันเหมือนว่ามันตื่นรู้อยู่ตลอด มันเนี่ย สังเกตได้ชัดช่วงตีหนึ่งครึ่งอ่ะไม่ถึงตีหนึ่งครึ่งตีหนึ่งสิบนาที
ตัวที่ตื่นรู้ตรงนั้นน่ะมันรวมหรือเปล่า
ไม่รวมถ้ารวมเนี่ยก็
มี
มันคงจะนิ่ง นิ่งนิ่ง
ให้เรียนรู้ที่เราเคยทำไว้ กับที่เราปล่อยให้มันเป็นปกติธรรมดาของมัน ไม่ได้คิดจะปฏิบัติอะไร นอนพักผ่อนนะ
ครับ
ไม่ใช่นอนเพื่อจะปฏิบัติ
แต่การนอนเนี่ย รู้สึกว่ามันจะอยู่ท่าเดียว
ถ้าเดี๋ยวก็ได้แต่ว่าเวลามีทุกข์ ปวดเมื่อยรู้ไหม
มี ท่า มันก็ ไอ้ช่วงที่หลับเนี่ย ไม่รู้หรอกครับ
หลับก็ไม่รู้สิแต่ตอนตื่นนะ
แต่ตอนตื่นรู้ว่าอยู่ท่าเดียว
อยู่ท่าไหนแล้วทุกข์ปวดเมื่อยมีไหม
มี
แล้วมีเปลี่ยนมีแก้ขยับไหมอย่างเงี้ย
พอตื่นขึ้นมามันก็พลิกเองของมันอ่ะ
นั่นแหละมันมีทุกข์อยู่ใช่ไหม
เล็กน้อย
นั่นแหละให้รู้แบบรู้ตามๆเข้าไปก่อน ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องดูรูปนอนต้องดูทุกข์ก่อนเปลี่ยนอะไรพวกนั้นไม่ต้องมีหรอก ให้รู้แบบไม่ได้ตั้งใจอะ
ครับ
รู้แบบปกติธรรมดา รู้แบบไม่ตั้งใจรู้ยังไง
รู้แบบไม่ตั้งใจ มันก็รู้สึกขึ้นมาเองเวลา เราจะขยับ
นั่นแหละ
เล็กๆน้อยๆก่อน
ก็นั่นแหละเอาเท่าที่รู้ได้
บางๆบาง
ถ้ามันไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ๆบางๆ
นะ เอาเท่าที่มันรู้ได้ นะ
แต่ ใจอ่ะ รู้สึกว่ามันจะนำเสนอก่อน นิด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 เนี่ย
นั่นน่ะนำเสนอว่ายังไง
นำเสนอเข้ามามันนึกไปตรงนั้นนึกไปตรงนี้
นั่นให้เรียนรู้ตัวที่นำเสนอ
อ่า นิดนิดหน่อยหน่อย
ตัว
แต่พอเรารู้ว่าอ๋อมันกำลังนึกอะไร มันก็จะหยุด ก็สักพักหนึ่งมันก็ คิดไปเรื่องใหม่มันกลับเปลี่ยนเรื่อง
ให้รู้ว่าที่เขาไปอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่การที่เราตั้งใจจะปฏิบัตินั่นอีกอย่างนะ
อ่า
คือเรามีจุด
นำไป
เป้าหมายนะ แต่ตรงเนี้ยให้ทุกข์เขาเสนอเขาแสดง ให้ธรรมชาติเขาแสดง เราไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องดูต้องกำหนดต้องปฏิบัติอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่
ไม่ต้องมีตรงนี้
แต่สักพักหนึ่งมันพอเราขยับขามันก็วิ่งมาที่ขา
ก็ให้รู้ทุกข์ให้ทุกข์มันรายงานให้รู้
รู้สึกที่ขาเออ
เราไม่ต้องไปจ้องไปเพ่งอะไรมันหรอก เอาเท่าที่มันรู้หรือมันไม่รู้ เปลี่ยนแก้แบบอัตโนมัติอ่ะ
ครับ
ก็ปล่อยให้เขาเป็นปกติอย่างนั้นก่อน เขาจะแบบนอนแบบผ่อนคลายพักผ่อนตรงนั้นนะ
ใช่
ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องดูนู่นนี่นั่นอะไรหรอก ดูไปปกติธรรมดา
แต่เวลานอน ช่วงเที่ยงคืนมาเนี่ย มันเป็นแปลกๆอยู่
แปลกๆยังไง
เหมือนเอนหลังธรรมดาตาแล้วก็เมินเพราะว่ามันไม่หลับใช่ไหม หลับสักพักหนึ่ง มันก็ค่อยๆค่อยๆสักพักหนึ่งมันก็ตื่นขึ้นมาใหม่ อ่าแต่มันแปลกนะตอนหลับนี่เรารู้ไม่ทันมันนะ
ก็ไม่เป็นไร
อ่าอ่า
แต่สำคัญในตอนที่เราตั้งใจจะ
อืม
ดูจะรู้มันนั่นแหละ
คือ
ตั้งใจจะปฏิบัติตรงนั้น
แต่ก่อนใช่ แต่มาที่นี่ที่พระอาจารย์แนะนำนะ ก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจมันจะหลับจะตื่นแต่ที่นี่ ในบริบทนั้นนะ มันเป็นของมันเอง
ให้มันเป็นของมันเองแต่ถ้าเป็นของเราอ่ะ
เออ เออ
เราควบคุมบังคับได้
ใช่
เราทำนู่นนี่นั่นได้เรามีอำนาจอ่ะ
อ่า
มีอำนาจคือควบคุมบังคับได้
ครับครับ
แต่ของมันอ่ะไม่มีอำนาจหรอก ไปตามเหตุปัจจัยของมัน
แต่ มันเรานอนเหมือนเราเห็นรูปร่าง
ตัวนี้คือ
ที่เรานอนอยู่
ตัวนี้คือรวมแล้วนะเนี่ย
รวมใช่ไหมอ๋อ
รวมแล้วนี่เรียกว่านิมิต
นิมิตละ
มโนภาพอ่ะ
อ๋อ
เป็นมโนภาพ
ก็กับผมถึงว่าเอ๊ะเช้านี้มันแปลก
นั่นน่ะมันมีมโนภาพอยู่ในใจ
ๆอืม
แต่ถ้าไม่มีมโนภาพอ่ะก็รู้สึกรู้อย่างตอนนี้รู้สึกรู้ยังไง
สุขหรือยืน
แล้วมีมโนภาพไหม
หรือยืน ไม่มี
เนี่ยเทียบเคียงแบบนี้แต่ถ้ามีมโนภาพนั่นแสดงว่ามันรวมแล้วอยู่ที่ใจ
อ่า ครับอ๋อ
ใช่ไหมมันไม่ได้รู้ที่ความรู้สึกแล้วมันไปรวมอยู่ที่ใจ แล้วก็มีมโนภาพขึ้นมา
ใช่
นะฮะ ต้อง ไม่ทำอะไรกับเขาแล้วปล่อยเขาไม่ต้องดูแบบนั้นไม่ต้องกำหนดเพราะเขาจะรวมแบบที่เคย
อืม แป๊บหนึ่งนะพระครู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมัน
นั่นแหละก็
มา สองเที่ยว
นั่นแหละนะเอาเท่าที่รู้เขามานั่นแหละ
ผม ก็เลยพลิกกาย แต่ผมมาคิดทีหลังว่าเอ๊ะ
ก็
เราจะไปสอนเขาอีกแล้วนะเนี่ย
เราไม่ต้องสอนก็เราให้เขาสอนเราบ้าง
อ่า
นะฮะ
เพราะว่าเห็นตัวเองนอนใสๆปุ๊บก็นึกได้ว่ามันแปลกๆนะ
ใช่
เช้านี้ก็เลยพลิกกายพอพลิกกายแล้วมันรู้ในขณะที่พลิกน่ะ
ก็เอาเท่าที่เขารู้ได้
เอา เราจะเข้าไปแก้ไขด้วยระบบนี้
ไม่อย่าไปแก้ไขอะไรเขา ให้รู้ระบบของเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
เขาจะเปลี่ยนจะแก้อะไรเขาก็แก้ทุกข์ของเขา ไม่ใช่อยู่ที่เราจะไปแก้ทุกข์ให้เขา <laughs> นิมนต์ พิจารณาอาหาร มะพร้าวอ่อนใครเอามาเนาะ
เมื่อวานโยมส้ม จับ
อ๋อ
เอาแว่นคืน เอาหมูปิ้งนะครับอาจารย์ครับ
ได้
ผัดแตงกวาครับ นะครับ
อย่างอื่นมีไหม
วันนี้กับต้มจืด ฟักเขียวครับ
เอางั้นดีกว่า
ได้ครับ แกงอะไรก็ไม่มี อันนี้มองไม่ออก
ไม่เอา ไม่เอาเป็นพวกหน่อไม้
ครับ เอามาม่าไหมครับเผื่อไว้ก่อน
เอาไปเผื่อ
ครับ ไข่เจียวครับ
พอได้
เอาขนมปังบ้างไหมครับอาจารย์
พอได้ เช้า มะพร้าวอ่อนทำไงใส่ถุง
เดี๋ยวจะให้ไข่มุกเป็นคนเอาไปถวายพร้อมปิ่นโตนะครับจะได้สะดวก
ไม่รู้ว่าน้ำจะหกก่อนหรือเปล่า
คือเอา ขาถุงเล็ก
<laughs>
เดี๋ยวผม
ประเคนแล้วใช่ไหม
โอเคแล้วครับหรืออาจารย์เอาไปเลยครับ
เดี๋ยวฉันน้ำก่อนกันแล้วกัน นะตัวเนื้อเอาไปทีหลัง
ครับได้ เยี่ยม เรียนไป
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
เลยนะ งงใช่ไหมงงว่าอะไร งงว่าทำไมไม่มีทุเรียนใช่ไหม
ยังไงยังงงๆอยู่
นึกถึงพระอาจารย์
ยังมาไม่ครบอ่ะ ถ้าไม่ครบก็เอามาให้ครบ นะ เวลามีผู้ช่วยแล้ว นะวันนักเรียนต้องรีบไปโรงเรียน ใช่ไหม แล้วท่าน ประสิทธิ์เป็นไงตอนไปบิณฑบาตแล้ว ยังกลับมาทำสำรวมไหม ทำเก๊กหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
มีไหม ไม่มีนะ
ระวังรถอย่างเดียววันนี้รถเยอะ
อ๋อ
รถพ่วงรถหนักมันเยอะวันนี้
ระวังรถก็เลยไม่ได้ระวัง ก็เลยไม่หรือว่าลืมทำสำรวมทำเก๊ก
ครับ เดี๋ยวปิ่นโตจะสลับกันนะ เอาประเคนแล้วปิ่นโต อันนี้ยัง
ก็
ครับ
รับประเคนแล้ว
จะลืม
อันนี้
อ่ะเราก็มาแล้วก็เปิดเลย
เออ
ได้ได้
เดี๋ยวเด็กผู้หญิงเขาเดิน
อ่ะไหนๆมาแล้วเปิดดูข้างในหน่อยดิมีอะไรบ้างเปิดตัวอย่างให้เปิดไม่
ท่าน
โอ้ยนี่ผ่านแล้วไม่ต้องกลับ
ผ่าน
มาลง
ท่านอ้อมเมื่อกี้ยัง มือท่านไปทางไหนแล้วตาท่านไปทางไหนไม่รู้
ครับ
ท่านยังไม่ได้รับอ่ะพูดง่ายๆพอมือท่านไม่ได้รับอ่ะตาท่านไปทางไหนก็ไม่รู้
อ่า อ่ะโยมเต่าประเคนหน่อย
คือก่อนอื่นเด็กมาให้มันประเคนก่อนให้มันติดอะไรว่าเด็กก็ลืม ให้ประเคนตรงนี้
ประเคนใหม่ แล้วก็
นี่ กัปปิยะว่า
เหมือนกันไหม
กัปปิยะ
ถ้ามี
กัปปิยังกโรหี
ผลไม้ที่ปลูกขึ้นก็ทำให้สมควร
กัปปิยะอะไรนะ
กัปปิยะพันเตก็ได้กัปปิยังกโรหี
กัปปิยะพันเต
กัปปิยังพันเตเด้ ไม่ใช่กัปปิยะพันเตนะกัปปิยังพันเต
กับยัง กับยัง
กัปปิยังกโรหี
กัปปิยังพันเต
ทำให้มันสมควร
กัปปิยังกโรหี
กัปปิยังพันเต
ฉันเอาพูดกลับ ลืม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เป็นไรครับนะ ปิด
เห็นทุเรียนแล้วนึกถึงมังคุด อยากจะให้กินมังคุด
เมื่อวานพยายามไล่หามังคุดให้พระอาจารย์นะครับไม่มี
เลยอยากจะหามังคุดมาให้มากินมังคุดทั้งเปลือกดูบ้างว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ไม่ได้ประเคน รับได้
เอากาแฟด้วย
ที่เปิด หลวงพี่ก็
กาแฟประเคนแล้วได้ยินประเคน
กาแฟเมื่อกี้ท่านไม่ได้รับนะ
ประเคนแล้วเอาอีกรอบก็ได้นะ
เอาอีกรอบนะ เพราะท่านมือไปทางไหนตาไปทางไหน
ปิ่นโตตัวนี้ทำไมมันเหมือนกับคว่ำเนี่ย มันตรงไหมปิ่นโตตัวนี้
เดินตั้งให้ตรงตั้งให้ตรงขามันอาจจะไม่ตรง
มันเหมือนมันจะไม่เนี่ย
นั่นแหละขามันไม่ตรง
มันจะล้ม
มันใช้มานานแล้วฮะ
อ่ะเอากับข้าวทีนี้
น่าจะเป็นเกือบ10 ปีแล้วฮะ ใช้มานานแล้ว
มันหล่นนะพระอาจารย์ <laughs> มันหล่นกับพื้นมันเลยเสียศูนย์
มันทำนองนั้นแหละมันเสียศูนย์มันเลยไม่ตรง
กระแทก
นั้น แล้วน้องไข่มุกไม่เอาไปส่งเหรอ เอาไปส่งให้พระด้วยเพราะมันหนักอยู่นะ โรงเรียนก็ต้องรีบไป ปิ่นโตก็ต้องรีบส่ง ทำเวลาหน่อย และยังไงอย่าลืมมีสติในการใช้ขับรถด้วย <laughs> มีสติในการที่จะส่ง ปิ่นโตด้วยนะอย่าลืมอย่าสับกันกันแล้วกัน โอ้แล้วเดี๋ยวที่ห้องมีตลาดจตุมัทุด้วย เดี๋ยวไป แล้วอีกแถวนึงอ่ะ หรือใส่ไม่หมดแล้วโอ้เต็มไปแล้วเนี่ย อ๋อยังใส่ได้พอดีเลย เอาพิจารณาเรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้วก็จะได้สละให้โยม ใช่ไหม อ้าวยังอีกสองเถา โอ้ สองเถานี้น่าจะเป็นของโยม ใช่ไหมฮะ แล้วมันใส่ไม่ได้แล้ว โอ้แล้วจะถือไปยังไง อ๋อใส่ข้างหน้าได้อีกโอ้ แหม พอดีเลย นะ แล้วอย่าไปเทกระจาดอ่ะอย่าไปฟั่มรถกลางทางนะ
อาจารย์อย่าให้ฟันอย่างนั้นเลย <laughs> น้องไข่มุก เขาเซียนอยู่แล้ว
อ๋อจะ
ยกไป
ท่านประสิทธิ์ไปช่วยอ่ะเอาไปเอาไป ท่านประสิทธิ์ไปช่วย ช่วยได้นะฟ้าช่วยได้ นะ ฟ้าช่วยได้ ขับรถไวแต่แล้ว